กราบสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทำงานทั้งวัน ไม่
แต่ไม่ได้ตังค์อีกหลายเนาะ
ไม่ได้ตังค์สักบาท
แถมเมียยังด่าอีกว่าเลย
หูใจขนาดพี่น้องเอ้ยสิเว้าหยังนะกำลังสิเว้าเมื่อกี้กำลังสิเว้า
มายังลูก
โอ้ย
เอ๊ะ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 โอ้ยขอยคิดว่าเจ้าไม่ได้ถ่ายคลิปเห็ดกระบาบเนาะ
เอา
ผัวพี่บ้า
สวัสดีนะแม่
สบายดีพี่น้องจ้าสบายดีเมื่อสุขทุกคนพี่น้องเลยเขาสิว่าสิขาเมียเนี่ยสิขาเมีย
ถ้าเงินเดือน YouTube จักมื้อแล้ววะสี่เนาะวันนี้วันที่ยี่สิบห้า
เอายังไม่ได้อยู่บ่
ยังบ่ได้พี่น้องส่งเมลมาให้ตรวจสอบอันตรวจสอบบัญชีเงินเนาะ
อืม
ให้ตรวจสอบบัญชีเงินส่งเมลมาครับเขาไปตรวจสอบบ่ได้จักสิมันบ่ส่งมาเทื่อ
ทาน เงินเดือน YouTube ก็บ่ออกพี่น้องป้าน่ะบอกเมียไปเหลือเอาเลยเด้อครับนะ <laughs> เงินเดือน YouTube ก็บ่ออกยังถือเอาโอ้ย
ไปเลือกรถเลือกไว้ก่อนเลือกรถเดี๋ยวสิผ่อนจ่ายให้ดอก
เฮ้ยจะมีส่งงานแต่มันส่งงานแต่ตัวเอียงบ่
เอาเลยเว้ยเอาคำสองบาทนี่เหรียญสองเลยเหรียญสองเป็นสีทองนี่
เด้ข่าวมีแล้ว
มีมีไปเอาหน่อยพอได้ไหมไม่แขวนเสียไว้เอามาอีกสี่หานี่ลูก
สี่อัน
อืม
สี่อันนะ
อืมอืมหาลูกอาหารเป็นไปหาตัวทำงานทั้งวันพันห้าเอ้ยไม่ใช่วะเดินไปเดินมาเนี่ยห้าพันร้องเพลงพี่น้องอันนี้ทำงานทั้งวันไม่ได้ตังค์สักบาท
เลยค่ะแล้ว
เหนื่อยจังเหนื่อยจัง ได้หยังเด้เอ้ยถามเบิ่งเด้อ ส่งเสื้อบ่ อันนี้เอาไปเปลี่ยนก่อนพี่น้อง เอาไปเปลี่ยนกับเจ้าก่อนตัวนี้ มันเป็นอัน เหลื่อมๆเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆอัน เสือหมอลำเขาเจ้าใส่เด้พี่น้อง
อันอีบ๊อบติ๊บเจ้าเท่าไหร่ไปเอาเลย
สิบพัน
เออไปเอาไปไปเอาในไอ้บ๊อบสิบพัน
เอาแม่บ๊อบไป
ไป
เอาน้ำบอกเอาที่พัน
น้องเด้อ
แบงค์มานี่แบงค์ แบงค์มานี่ ไปใช่มา ฮะ ไปใช่มา
มาถึงเฮียปัดเฮียให้
ปาเทือนบ่ โอ้คือเก่งแท้
ได้เลยจังหา
โอ้หุ่นให้ป้าลุง ไปมาออกมา กลับมา เออ
สบายดีป่ะลุง
เอาบ่เงินนี่ป้าลุงสิปันให้ว่าสิ
เอาวันนี้ป่ะลุงสิปัญหา
เงินหาพันกีบพี่น้อง สิบบาท ได้เหรียญบาทเอาไปแลกเหรียญบาทเด้อ เอาหลายๆอันเอาสิบเหรียญเอาสิบเหรียญ
เป็นเจ้าพัน อ่ะสิบพันบ่สิ
มันจังมันจังแบ่งกันได้สิบคน อะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไปไหม ไปออกไปนอกก็แบบนี้
อ่ะลูก
ว้าว หอยพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาให้ละสามสูตร นี่บ่ตินี่ พอแล้วพอแล้วเอาสำนั้นละ จ่ายตัวนั้นเลยบอกตัวนี้เด้
นี่นะพี่น้องเมื่อกี้ นั่งซื้อเครื่องมาเท่าไหร่พี่น้อง อันนี้นะสี่สิบห้าคูณหาหาคูณสี่สิบห้าพันเนาะ อันนี้หาโตเนาะพี่น้องคูณสี่สิบห้าพันโตสี่สิบห้าพันเนาะ อันนี้สองโตคูณร้อยเออคูณแสนซาว แสนซาวพันกีบเนาะสี่โตคูณแสนสิบเออสามสิบพันกีบ สามสิบโตคูณสี่สิบ สี่สิบพันกีบพี่น้อง รวมเป็นเงินสองล้านหนึ่งแสนแปดสิบห้าพันเนาะพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พันกว่าบาทหน่อย
สี่พันห้า
อืม
นี่ได้แบบ
เอ้าคือมาถิ่มเงินไว้นี่วะพันพันบาท
หนึ่ง
เอ้อใส่เลย
สี่พันห้าเบิ่ง เก้าพัน ขายได้สองพันซื้อสี่พันห้ากำไรสองพันห้า
กำไรล้วนๆเนาะ ขายมื้อละสองพันเนาะซื้อมื้อละสี่พัน โอ้ย ขี้ฝุ่นหลายแล้วนี่ โอ้ยใส่เสร็จอีกแล้วตายนะเงินเงินเดือนหนึ่ง
ได้อิหยังน้อส่งเสือบ่ถามได้เด้อ
ได้หยังน้อ
เสือซ้ำเจ้าก็มีได้
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว ใส่เสร็จเกิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันมีขี้ฝุ่นเนาะ ใส่อีกแล้ว เงินเดือนบ่ให้ใช้ตลอดใช้เบิดปี ปานนั้นมันจมแหน่ผัวบ่เฮ็ดอิหยังว่าซั้น
ผัวข้อยละดุกะด้อ
น่ะ
น่ะ เป็นหยัง คันหมู่เว้าว่าดุแหละหมู่ว่าหมู่ว่าประชดคันหมู่ว่าขี้คร้านแล้วร้ายแม่นบ่
เว้าประชด
นั่น แม่นอีหลีเจ้า
ขี้ฝุ่นจักมันมาแต่ไสกะดอกกะเดี้ยเนาะโอ้ย
เพิ่นใส่เป้าได้นี่แหละ
เอ้อ แน่พู้นพี่น้องเต็มเลย ท่อในขี้ฝุ่น มื้อนี้ปิดร้านก็แล้วสิไปอั่นโม้บุญอีกพี่น้องเอ้ย โม้บุญหนองไฮเนาะที่นี่อ่าอยู่เรือนอั่นของอั่นบ่าวนนท์พู้นแหละพี่น้อง หม้องเอื้อยเพิ่นเสียเนาะ ที่ไก่อั่นถ่ายคลิปไปแต่ไก่บ่ได้ลงลงลงเนาะแต่ไก่ลบถิ้มเพราะว่ามันติดแดงพี่น้อง เราบ่รู้กันเนาะหรือว่าติดแดงญ้อนอั่นเพลงอั่น พี่ปูพงษ์สิทธิ์บ่จักพี่น้องเนาะก็เลย
เออย่านแม่น
ลบถิ้ม
ย่านแม่นตัวนั้นแหละเนาะ
อื้อบ่ย้านย้าน ขี้คร้านตามแก้พี่น้องเอ้ยย้านมีปัญหามาตามหลังเนาะไก่ก็เลยต้องลบถิ้มซะ
เออเหลืองกับแดงน่ะต่างกันบ่
แต่อัน
คันแดงน่ะ
เรื่องอั่นมันก็เตือนซื่อซื่อ แต่โฆษณาก็บ่เข้า เราบ่ได้เงินอื้อ
แดงแดงนี่จ้ะผิดเลย
แต่แดงน่ะผิดเลย
เออแก้ก็บ่ได้แล้วเนาะแดงเนาะ
แก้บ่ได้แดง
แก้ก็ยากเนาะ
อื้อ แต่เรื่องมันยังพอแก้ได้อยู่
เจ็บท้องพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
บ่แม่นมานี่แล้วบ่
สิว่าเจ็บมดลูกก็บ่แม่น
มีน้องออโต้อีกบ่จัก
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ป๊า อันข้อยน่ะลืมถ่ายตอนตอนข้อยเจ็บท้องสิออกลูกนะ
ที่บ่ถ่าย
ซั้นน่ะ เอฟ ซี คือสิเข้ามาเม้นเต็มเลยแหละข้อยเบิ่งนี่นะ ป๊ากะดักกะด้อเฮ้ย กะโพดกะโพ <laughs> จนอยากตายเกิดใหม่พู้นแหละ
เนาะ
เออ ป๊า ออกส่ำนี้กับแบงก์ก็ยังบ่ปานนี้
อืม
อันนี้นะจักสิว่าส่ำจักถ้าส่ำสิบถ้าเพิ่นร้องบ่ได้เนาะอยู่โรงหมอเนาะ บัดร้องบัดแฮ่งก็เจ็บได๋ คันเราอดกลั้นไว้นะไคแน่คัน
ลูก ลูกเทวดาเนาะ
อือ ไคแต่บ่ได้ร้อง
เทวดามาโปรด
อีแม่ว่าไคแต่มันบ่ร้อง คันมันร้องคือสุดก่อนนี่นะ มันเจ็บแรงแล้วมัน แล้วมันบ่มีแรงสิร้องนะ แบบว่ามันเจ็บแรงเดะ จนหมดแรงบ่มีแรงฮอดสิร้องซ้ำ คืออันนี้ยังว่าเราเจ็บ เจ็บบ่แรงหั้นเดะ
อืม
จนเป็นวินแหล้วข้อยน่ะ ข้อย ข้อยเข้าไปห้องคลอดแล้วข้อยเป็นวิน อี อีแม่น่ะย้านข้อยตาย อีแม่น่ะเข้ามา ลุกลุกลุกอีแม่บ่ให้หลับบ่ให้หลับ ท่านหมอก็บ่ให้หลับ
อืม
เขาเจ้า
อืม
เขาเจ้าก็เอาสโลมมาใส่ ส สโลมใส่น้อยเดียวหนึ่งดอก ข้อยเอาถอดออก ข้อยย้าน ข้อยย้านน้ำหนักข้อยขึ้น <laughs> ข้อยให้ถอดสโลมออก อั่น
ว้าว
เขาซักยาแล้วก็บ่รู้เมื่อเลย
เมื่อยบ่
จักสิว่าจักเข็มซักยาน่ะ ความว่ามันเจ็บท้องกว่าเดะ
อืม
ได้หยังน้อเอื้อย เสื้อผู้ใดน้อ เสื้อผู้ใดผู้ชายบ่ผู้หญิง ล้านบาท
ว่ายังล้านบาท
หลิ้นบ่
ฮะการพนันบ่
บ่ หวยซื่อซื่อ หวยหนึ่งล้านบาท
อ๋อ
บ่ให้เบิ่งชื่อ จ่ายสิบห้ามื้อจ่ายหกหมื่นบาท ป๊าสิเอามาเฮ็ดหยังเลยหนึ่งล้านบาท
ไม่ไหว อ๋อเขาเล่นแชร์พี่น้องหรือว่าในเขาจะเล่นแชร์นี่เอง
แม่นบ่แชร์คือกันบ่กับหวยน่ะเขาว่า
อืม อืมแม่นคนไทยจะเล่นแชร์
หนึ่งล้านบาท ลูกหวยมีสิบห้าคน
อืม
ถ้าเอามื้อสุดท้ายน่ะได้อยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสาม สามหมื่นสี่พันบาท คันเอามื้อสุดท้าย คันเอามื้อสุดท้ายน่ะได้ ได้กำไรอยู่สองแสนสามหมื่นสี่พันบาท
มีจักมือนะ
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามือ
สิบห้ามื้อก็ประมาณ ประมาณหกเดือนครึ่งก็หมด บ่แม่นประมาณเจ็ดเดือนครึ่ง
อืม อืม
บ่แม่นบ่ฮอดเจ็ดเดือนครึ่งเว้าไป จักจักเดือนนี่แหละ
จักมือก็
หกหมื่น เออ
สิบห้ามือ
เออ เดือนหนึ่งหกหมื่น
ฟ้าเขาสิไปหาเงินได้ปานนั้น
มีได๋ เขาเจ้าเอาไปลงทุนเดะ
โอ้พี่น้อง
สมมุติว่าคันเอา คันเอามื้อหนึ่งน่ะได้อยู่เก้าเก้า
บ่รู้มันผิดกฎหมายหรือบ่เนี่ยมาเว้าออกคลิปนี่
ผิดกฎหมายนี่ตายแล้วเราเนาะ
เวลาเราบ่ได้ออกสื่อ
คันเอามื้อสุดท้ายน่ะได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันบาท คันเอามื้อทำอิฐน่ะได้เก้าแสนบาท
อืมเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องบ่เว้าดอกเรื่องอันแชร์นะพี่น้อง สบายดีขอบกราบขอบพระคุณทุกหมอสมบัติเด้อพี่น้อง ที่ติดตามรับชมเนาะมาตลอด สบายดี Merry Christmas เด้อพี่น้องเด้อ